พักนี่แหละ
ก็ไม่เห็นพูดนี่ว่าจะให้เขาเรียงสักหน่อย
ดวงมันดีทำอะไรก็ดีหมด ไม่จริงเวลาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเรื่องย้อนหลัง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องหมีนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเที่ยว เขาพนมรุ้งนะครับ มาครั้งที่สองนะครับ ก็วันนี้น่าจะ เข้าชมฟรีนะครับ วันนี้เข้าชมฟรีนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ
อ้าวขึ้นได้ไหมดิ
ก็ดีเลยปัญหา
เสร็จแล้ว
เออมามา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสียตังค์ไปแล้ว
เพราะตรงนี้ไม่ใช่วิวที่
กะว่าจะให้เสียเลี้ยงสักหน่อยแล้ว
ไปดูจุดสวยๆข้างบน
นี่แหละสองพักนี่แหละเปิดฟรีสองวันสามวัน
พาขึ้นชม บันไดแรกเลยนะครับ บันไดนี่ก็จะเป็นศิลาแลงนะครับ เป็นศิลาแลง ทำเป็นขั้นขึ้นไปนะครับ วันนั้นที่ผมมาตอนนั้นก็เข้าฝั่งโน้นนะครับเข้าไปฝั่งหนึ่งครับ วันนี้รู้สึกว่าจะเข้าชมฟรีนะครับ
พาลีเลี่ยงที่เล่นครับ
ไปก็จะเป็นบันไดไม้นะครับ บันไดไม้ที่ขึ้นมา บันไดเก่าน่าจะ ชำรุด รอบข้างก็จะเป็น ไอ้เหมือน แท่น แท่นของ ที่วางศิวลึงนะครับ เหมือนแท่นโยนีนะครับที่วางรูป รบ
เป็นเล็กหน่อยอย่างประดาว
สองฝั่ง กลางก็จะเป็นหิน ไปโดยทั่วไปนะ ก็น่าจะเป็นบันไดแถวเนี้ย
มาล่ำเล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำเหรอ
เป็นหินศิลาแลงนะครับ
ขออนุญาตแนะนำในส่วนของสำหรับผู้ที่เดินทางมาเพื่อแสวงหาความเป็นสิริมงคลนะคะก่อนที่จะมารับความบันเทิงตรงนี้นะคะณบริเวณสะพานนาคราชชั้นที่หนึ่งค่ะท่านจะได้เห็นนะคะในส่วนของภาพจำหลักงูแปดสีค่ะที่ถูกตกแต่งแล้วก็ประดับประดาอย่างสวยงามนะคะท่านสามารถที่จะไปกราบสักการะขอพรได้ค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะวันแรกของปีพุทธศักราช
มาถึงลานนี้ก็ ถึงแล้วครับมองเห็น ปราสาทประธานนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันแรกของปีนะคะซึ่งถือเป็นวันที่ทุกท่านนะคะ จะได้ในการขอพรนะคะวันแรกของปีในการรับพลังค่ะโดยในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้จัดเตรียมพวงมาลัยดอกดาวเรืองค่ะซึ่งสื่อความเจริญรุ่งเรืองเนาะก็เรียนเชิญทุกท่านค่ะสักการะไม่มีราคาไม่มีมูลค่าอะไรมากมายค่ะตามกำลังศรัทธาค่ะท่านสามารถที่จะรับได้นะคะก่อนที่จะขึ้นสะพานนาคราชชั้นที่หนึ่งค่ะนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะขึ้นไปณบริเวณสะพานนาคราชชั้นที่หนึ่ง
ภาพนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ สุงคุประ ปีกซ้าย อันนี้ตอนที่ยังไม่บูรณะ ที่นี่ แต่พศ
จะเป็นภาพจำหลักงูแปดทิศค่ะ
สองห้าหนึ่งห้า
นั่นคือเทพประจำทิศทั้งแปดทิศนะคะซึ่งทุกท่านสามารถขอพรได้ทุกทิศนะคะขอได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรือด้านสุขภาพก็แล้วแต่ค่ะและหลังจากนั้นนะคะรับชมความงดงามของปราสาททรายหินสีชมพูนะคะ
ก่อนบูรณะ ในบูรณะเสร็จนะครับ อันนี้ก็ยังไม่
นั่นก็คือปราสาทหินพนมรุ้งค่ะรับชมวิวทิวทัศน์นะคะของ
บูรณะนะครับ มีแต่ต้นไม้เลยครับ
พนมรุ้งค่ะจุดที่สูงที่สุดของพนมรุ้งนั่นก็คือปรางปราสาทประธานเถิดค่ะซึ่งในบริเวณนั้นจะมีองค์ศิวลึงนะคะซึ่งถือเป็นตัวแทนขององค์พระศิวะค่ะเสร็จแล้วรับชมความงดงามด้านบนแล้วนะคะลงมาด้านล่างค่ะณบริเวณตรงนี้เราเรียกว่าลานโพค่ะถ้ามาในช่วงของวันปกติเราจะไม่เห็นเวทีเราจะไม่มีตลาดแบบนี้นะคะ
อันนี้บูรณะแล้วนะครับ มีแต่
ในช่วงของการจัดกิจกรรมของอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเราจะมีสองช่วงด้วยกันนะคะก็คือช่วงของ
หักนะครับ ก่อนจะบูรณะ นี่บูรณะเสร็จแล้วนะครับ
เทศกาลปีใหม่ค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรมปีใหม่พนมรุ้งรับอรุณเบิกฟ้าซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างวันที่สามสิบธันวาคมจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมค่ะและอีกช่วงหนึ่งนะคะนั่นก็คือการจัด
เนี่ยนะครับก่อนบูรณะ
ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งก็จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนเมษายนค่ะดังนั้นท่านใดอยากมาร่วมกิจกรรมก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปติดตามเพจนะคะอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งหรือเพจอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อาจารย์นิทรรศการนะครับ ในบูรณะเสร็จ ก่อนบูรณะ พศ สองห้าสิบห้านะครับสองพันห้าร้อยห้าและบูรณะเสร็จ
พระเกียรตินะคะเขประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์ได้ค่ะ
สองพันห้าร้อย
และตลาดอารยธรรมวนำรุงแห่งนี้นะคะ
สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้มี
วันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับการจัดกิจกรรมนี้ที่ท่านจะได้ชมชิมช็อปแชะและก็เช็คอินนะคะฝากประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านค่ะ
นี่ก็ปราสาท
เมื่อมาถึงบริเวณนี้แล้วนะคะแนะนำว่าอาหารของเราแต่ละร้านล้วนแล้วแต่สดใหม่
บรรณาลัยนะครับ ตอนนั้นที่ยังไม่บูรณะ
และเป็นของดีของชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นของดีของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แล้วก็บูรณะ เสร็จนะครับ
ที่เรายกขึ้นมานะคะ ไว้ให้บริการทุกท่านได้ซื้อนะคะได้จับจ่ายใช้สอยนะคะนะ
อันนี้ปราสาทก่อนบูรณะทั้งนั้นเลยนะครับ รูปภาพที่
เอาไปฝากเพื่อนร่วมงานก็ได้พรุ่งนี้ไปทำงานแล้วหลายท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ
ก่อนบูรณะอันนี้บูรณะเสร็จแล้วนะครับ
ยังไม่มีของฝากนะคะณตลาดอารยธรรมวนำรุงค่ะ เราไม่ได้มีเฉพาะแค่ของให้ท่านได้ได้รับประทานนะคะ ก็ยังมีของฝากมีของดีของชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติของดีของชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ สามารถเลือกซื้อได้นะคะ เอาไปฝากเพื่อนร่วมงาน เอาไปฝากเจ้านายค่ะ ซึ่งก็จะมีที่มาของของฝากชิ้นนั้นนะคะเป็นของที่ระลึกหรือแม้กระทั่งกรอบรูปนะคะ
เดินมาก็จะเป็น ทางนี้ก็น่าจะเป็นปราสาท สลาเปลืองเครื่องนะครับ
อันนี้มาจากร้านพี่รุ่งนะคะ สนับสนุนมาจากเดินทางมาจากอำเภอนางรองเลยนะคะขายในราคาย่อมเยานะคะ
สลาเปลืองเครื่อง เดี๋ยวกลับมาดีกว่านะครับผมจะ
ท่านสามารถไปเลือกหาได้ในราคาที่ถูกค่ะ
พามาดูปราสาทเปลืองเครื่องนะครับ
เอาไปฝากเพื่อนร่วมงานได้ฝากเจ้านายได้
เดี๋ยวผมเดินไป ข้างหน้าก่อนนะครับ
และแต่ละชิ้นก็จะมี story นะคะ เนื่องจากว่าเราขึ้นมาณบริเวณอุทยานประวัติโอกาสได้มานะคะ เรามาถึงแล้วเชิญทุกท่านนะคะได้เยือนนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง รับชมความงดงามของพระจำหลักต่างๆ ที่อยู่ณปราสาทหินพนมรุ้งแห่งนี้ค่ะ และบริเวณด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากศิลปินค่ะ เป็นหมอลำกรนะคะ ซึ่งหาชมได้ยากมาก
ฟังหมอลำด้วย ลำกลอน
พี่น้องพากันมวน ล่างคนเตรียมของ
ต่อไปก็จะเป็น
สอข้อ
เสานางเรียงนะครับ
ตรงทา
เสานางเรียง
ยอยู่ไกล ไกล
เสานางเรียงสองข้างทางนะครับ
ส่ง ใส่กัน อยู่ไกล ไกล ส่ง ใส่กัน รำพัน
ลักษณะเป็นทางเดินสำคัญที่นำไปสู่ปราสาทยอดปูพื้นด้วยศิลาแลงกว้าง เก้าจุดสอง เมตร ยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ เป็นทางเชื่อมระหว่างซุ้มประตูชั้นนอกกับสะพานนาคราช ช่วงที่หนึ่ง สองข้างทาง ดำเนินมีเสานางเรียงหรือ เสานางจรัญจำนวนเจ็ดสิบต้นนะครับ เจ็ดสิบต้นนะครับ
ไม่เข้ามาถึงเว้า
ส่วนบนของเสามีลักษณะคล้ายดอกบัวตูมนะครับ
จัดเสบียงมาให้ อาหารจานสะอาดบอกพวกญาติพี่น้องมากินเขาร่วมกันบ่ถือเกียรติถือชั้นวันนะและศักดิ์ศรี
ก็จะมีเป็น อัน เก่าใหม่นะครับ วางอยู่บนแท่น
สาธุปีใหม่โชคดีด้วยค่ะเด้
บนแท่นหินทรายนะครับ
อ
มีเจ็ดสิบต้นเนี่ย
บ่ถือเกียรติถือชั้นวันนะและศักดิ์ศรีประเพณีไทยเฮา
รอบข้างทางเลยนะครับ
ว่ามวนยินเด้อกินได้
สองข้างทางเลยครับเจ็ดสิบต้น
ถือว่าคนไทยนี่ประเพณีดีเด่น บ่ผูกกรรมบ่จองเวรปีใหม่มาฮอดแล้วให้มายิ้มใส่กันมัจจุราชว่านั้นกำลังย่างเข้ามาหาผู้ชราหัวขาวเท่าไปกระตายจอย
วันนี้เป็นน่าจะเป็น
ที่เป็นเด็กน้อยอยู่สนใจกะเท่า
วันที่จัดขึ้นประเพณีขึ้น
ดีไปใส่กะบ่ได้
ไหว้ เขาพนมรุ้งนะครับ
ลงห้องเจ้าแห่งตายให้พากันคิดไว้ดีตัวอย่ามัวลงอย่าลืมตัวมัวเมา
จัดทุกปีนะครับวันที่หนึ่ง ที่จริงวันนี้ก็เป็นวัน ที่จะมาดูพระอาทิตย์ ขึ้น
มัวเมา
สิบ
มันตื่นมาอีกปีแล้ว
ห้า สิบ
จงพากันกัดแถวทำบุญเพื่อประโยชน์หวังอยากลงโทษให้ทำสร้างแต่ใจดีปีใหม่นี้ให้เปลี่ยนใหม่เด้อชีวิตไผผู้มีหัวคิดให้เจริ
สิบห้าช่องประตูนะครับ ช่วงวันที่ หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนี่ยครับ
ญเด้อไปเรื่อยไผผู้พุ่มปัญญาน้อยบ่ทันเขาเจ้าลือหมู่ก็ขอให้รู้ลังใด เสมอรามแม่นน้ำกัน
เออแหละขากลับมา
ละเด้อทานผู้ทุกคน โชคดีมีใช่เด้อจ้าเด้อเห็นอยู่ใน YouTube แม่นอยู่จ้า แม่ข้าเมือนจ้า
ข้างก็มี
มาหมื่นปราสาททองเพิ่นสิออกก่อนแม่นบ่ค่ะ
ไอ้ผ้าไหมนะครับขายนะครับ สาวนางเรียงครับ
ค่ะขออนุญาตข้ามเวลาแป๊บนึงค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะถึงเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่สเสือบใบไม้สี่สี่ห้าแปดกรุงเทพมหานครนะคะและเจ้าของรถยนต์หมายเลขสามกไก่งงูห้าเจ็ดห้ากรุงเทพมหานครค่ะสองคันนี้นะคะรบกวนขยับรถให้นิดนึงค่ะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่สเสือบใบไม้สี่สี่ห้าแปดกรุงเทพมหานครและสามกไก่งงูห้าเจ็ดห้ากรุงเทพมหานครค่ะขอบคุณค่ะ
บูรณะ เป็นเสาใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย เสียงมันซอรุดเลยวะ
บอกเลขงวดหน้าเลยค่ะเด้อ พี่น้องเอ๋ยมกรามาถึงนี่พอดีกับปีใหม่ ขอไหม ทั้งคุณตาและคุณยายผู้สุคนละเด้อท่านทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณ ผู้ทุกทุกทางทั้งตำรวจและทหารเออปีใหม่มาฮอดแล้วขอให้ลูกลวงพ้นสมดังใจปองให้มีเงินมีทองร่ำรวยเงินล้านผู้ทำงานราชการขอให้เงินเดือนขึ้นอย่ามีถอยหลุดลา เด้อ ให้เงินเดือนขึ้นนาอย่ามีลาตันถอย
เสา ใหญ่นะครับไม่ใช่เสาเล็กนะครับ
ผู้ที่เป็นกำนันและเป็นผู้ใหญ่บ้านขอให้ตุ้มลูกบ้านนั้นมีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์กะยาวเอินเข้ามาไก่ขอให้สีใสเหลื่อมเทียมพระจันทร์สิบหาคำสาธุเด้อคำเมืองล่ำขอไว้พรทรงให้จะมีเสาเก่ามองตลอดพี่และน้องผู้มานั่งฟังลำได้ตากตำทำงานขอให้สุขสำราญคู่สุขคนเด้อท่าน
ถึงสะพานทางขึ้นก็จะเป็น
สาธุสาธุ
สะพานนาคราชนะครับ
มาหมอแก้นมาเอาลูกมา
สะพานนาคราชช่วงที่หนึ่งนะครับเนี่ย สะพานนาคราชในคติของศาสนาฮินดูเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์
สาธุ พวกพ่อค้าพ่อขายขอให้มีเงินล้านสุขสำราญในปี
กับโลก เทพเจ้าสะพานนาคราชช่วงที่หนึ่ง ก่อสร้างโดยหินทราย
ใหม่
แผนผังเป็นรูป
สาธุเด้อค้าขายอันใดของบ่ผิดกฎหมายก็ให้ได้เงินล้านใส่กระเป๋า
กากบาทยกสูง มีบันได ทางขึ้นเป็น อัฒจันทร์รูปปีกา
พวกทำนาขอให้ได้ขายเขาขายเอา
ราวสะพานทำด้วยลำตัวนาคห้าเศียรแผ่พังพานออกไปทางทิศ
ปีละให้หลายหมื่ น
สี่ทิศ
สุขสดชื่นแจ่มใส
ส่วนด้านหลังเป็น
ปรารถนาสิ่งไหน
ชานกว้างเชื่อมต่อกัน
ขอให้ได้สิ่งนั้น
กับบันไดขึ้นปราสาทบริเวณกลางลาน
ละเด้อทา
สะพาน
น
สลัก
ผู้
ลวดลายรูปดอกบัวแปดกลีบมีความหมายถึง
สุคน เด้ อ
เทพประจำทั้งแปดทิศหรืออาจจะเป็นจุด
สาธุ
ตั้งจิตอธิษฐาน
ละเด้
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อทานผู้ทุกคน
นี่นะครับ เป็น พญานาคนะครับ
นอ
การสลักหินสมัยแต่ก่อนครับ
โอ้ย
สวยงามมากนะครับ
นา
พญานาคแผ่พังพาน
เอ้ยจะน้อยอวยพรเพิ่น